หรือว่าเราเรียกกันว่าคุณโยมไลลาวันนี้ได้กราบนิมนต์พระอาจารย์แจ้มาที่ ร้านเพื่อเป็นสิริมงคล ถามว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นผู้เมตตาโยม วันนี้ที่ท่านมาก็เพราะว่าเมตตาลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มีความเคารพมีความศรัทธาโยมนะต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะน้อมจิตน้อมใจให้ถึงพระอรหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
ทำไมพระอาจารย์ถึงต้องช่วยสังคม ให้ได้มากที่สุด ก็เพราะโยมยังลำบาก อาตมาสบายกว่าโยม ได้สิ่งอะไรมาอาตมาก็ต้องคืนโยม นั่นแหละ ในเมื่อโยมลำบากพระต้องช่วยได้ อันนี้ฝากฝากฝากไว้ให้ทุกคนเข้าใจ ขอให้ทุกคนนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด ไม่ผิดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้จงพลันสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนามโนรส ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คือหลวงพ่อกวยชุตินทโลแห่งวัดบ้านแค อีกทั้งพระบรมครูพ่อแก่เพชรฉลูกันที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือหรืออาตมานับถือ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด จงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใคร ทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการ แม้แต่มีภัยมีมารอุปสรรคต่างๆ ก็ขอให้มาลายหายสูญ ด้วยโพอวนิตละพระแม่เท่าธรณีเจ้าขาพระแม่อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้ว สังฆาตั้งโลกาวิทูข้าพเจ้าขอฝากคณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายผู้ที่มีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนา จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการทำการใดจงความมุ่งมั่นปรารถนาสำเร็จพ้นอุปสรรคต่างๆให้มีเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระแม่คงคาไหลมากันไม่มีวันหมดวันสิ้น คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอีกทั้งข้าวของต่างๆนานาใจที่จะอยากได้ก็ขอให้ได้ภายในสามวันเจ็ดวัน ด้วยบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งบุญบารมีที่อาตมาได้กระทำมา จงขอแผ่บุญบารมีนี้จงปกปักรักษาญาติโยมให้พ้นจากโรคาภัยอัคคีภัยโจรภัยภัยต่างๆนานาพิบัตินานา และให้เคราะห์กลับร้ายให้กลายเป็นดี ด้วยบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ